สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนา สูตรใหม่นะคะ แอดมินก็ให้เข้าหนึ่งเก้านะคะพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านแอดมินก็จะจับ หกตัวนะคะ ถ้าในเว็บในวงในเว็บก็จะเป็นสี่ตัวเนาะ เด่นศูนย์นะคะ มาแต่จับศูนย์ไม่เข้านะ เสียดายศูนย์สามเนาะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่หนึ่งนะคะ เด่นไปที่หนึ่งกับสามนะคะ เราก็มาเจาะหนึ่งกันนะคะ ก็จะมีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งหกไปด้วยเนาะ ส่วนเด่นสามนะคะ ก็จะมีสามศูนย์ สามสอง สาม หก สามเก้านะคะ ส่วนชุดกันก็จะมีสองเก้า เก้าศูนย์ ห้าเก้า สี่เก้านะคะ จะเขียนแปลงร่างให้ด้วยนะคะพี่น้อง เขาชอบมา คู่กันจริงๆนะคะ ใครชอบตรงจับตรงนะคะ ใครชอบแปลงร่างจับแปลงร่างนะคะ ส่วนเบิ้ลนะคะก็จะมีสามสาม สี่สี่เก้าเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า สาม สามเก้า สี่เก้านะคะ สามศูนย์นะคะ สำหรับท่านใดนะคะ อยากเข้าไลน์นะคะ ก็อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะ S ตัวใหญ่นะคะ S สิงคโปร์นะคะ S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้านะคะ เก้าเก้านะคะ เดือนนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับ ที่สำหรับท่านที่ชื่นชอบก็จดไว้เข้าไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า